กลับมาแล้วนะครับกับ Italian Brainrot วู้ดีโอ้โห
เอ๊
พร้อมกับสามหน่อนะครับเบนดี้เจ้าหมีแล้วก็คุณยายไม่ได้เจอกันตั้งนานแน่วู้
เอ๊ะไม่ได้เจอตั้งนานเลย
เจ้าหมีดูตัวพวกนี้สิแกชอบตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าเห็นปะ
ตัวที่ฉันชอบไม่ค่อยมีแต่ตัวที่ฉันเกลียดฉันเกลียดทีนี่
ไหนนี่เลยเหรอโอ
โอ้
เกลียด้มัน
เจ้าตัวเนี่ยนะไก่บาเลริน่าคาปูชิน่าเนี่ยนะ
แล้วคุณยายอ่ะคุณยายชอบไหม
เฮ้ย
ยายไม่ชอบมันเลยยายสวยกว่ามันตั้งเยอะ
ถ้าบนโลกนี้คุณยายสวยก็ไม่มีใครอุบาทแล้วล่ะครับ
นี
อ้าวมาว่าฉันสิฮะ
่ เรามาถามเบนดี้ไหมเบนดี้ชอบตัวไหนเบนดี้ไหนเบนดี้ชี้สิอ๋อ
เป็นที่โอ้
ชิปมังเหรอสามเกอร์ตัวนี้ยิงใหญ่เลยโอ้ชอบมาฟินโอ้ย
นี่เด็ยิงยิงไอ้เป็นที่ยิงไอ้หัวแตกเลย
เดี๋ยวอยากอยู่แก๊งเขาหรอฮะ
ทุกคนก็คือตัวพวกนี้นะครับ Italian Brainrot นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองพลังสุดโหดกันว่าแก๊งไหนเนี่ยหรือว่าตัวไหนเนี่ยจะแข็งแกร่งที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันเพื่อนๆเชียร์ตัวไหนคอมเมนต์บอกกันได้ปะเราไปดูพลังของพวกมันกันดีกว่า
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวนะมาถึง tag team กันเลยเหรอเนี่ยโอ้
เอาก็ต้อง tag team กันสิดูเนี่ยนี่อันนี้ก็ปลาฉลามตัวเล็กกับตัวใหญ่ส่วนอันนี้ก็คือแกงพ่อลูกเข้าใจไหมอันนี้คือไอ้เหยิน
เหยินเลยเหรอ Tung Tung เนี่ยนะเหยิน
ใช่ใช่อันนี้ก็คือไอ้ยิ้ม
ไอ้ยิ้ม ดูซิว่าจะสู้ฉลามได้ไหม ไหนเราสู้ซิว่าจะเป็นยังไงมาไปเล
ไปเล
ยเอา
ย เอ้าเฮ้ยไอ้มันสู้กันจะมาทะเลาะกันทำบ้าอะไรแล้วอ้าวนั่นไง
เดี๋ยว เอาพ่อลูกสู้กันเอา
นั่น โอ้ลูกกันแล้วเนี่ยเอาไม่พออ่ะดูนี้ใครจะเหลือรอดนี่อ้าว
โอ้โห Tung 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 ตี โอ้โห Tung Tung ชนะดู
Tung Tung ชนะโอ้โหหักหลังพ่อลูกกันเองไม่พอยังจะมาสู้กันอีกโอ้โห นี่เอาไปคนเดียวเลยนะเนี่ยเหยิน
มาครับตัวต่อมาที่จะสู้กันนั่นก็คือ
ปลื้มปัตตพิม
กับ
อเล็กาอาปาราโด
ใช่ใช่ใช่มันชื่อว่าโบนิกาเอมบาลาดู
อะไร โอ้โหชื่อแต่ละตัว
โอ้ ชื่อแต่ละตัวไม่รู้เลยนี่อันนี้เป็นอะไรอะเอากบมาใส่ยางล้อรถกับอะไรเนี่ยฮะนี่จมูกเหี่ยวแกสู้อุศบได้เปล่าจมูกโด่งเลยนะบอกไว้ก่อนเลยนะ
อย่าเพิ่งสนใจภาพลักษณ์กันเลยเรามาสนใจความแข็งแกร่งของมันดีกว่าไหม
มันไม่น่าจะมีหรอกความแข็งแกร่งในสองตัวนี้ตัวนึงก็ไม่เต็มใบตัวนึงก็อะไรก็แก๊กก็แก๊กตายจะตายอะฮะ
ดูสิว่าชนะกันไหม
ไปลุยต้นไม้กับเท้าสู้กันโอ้โห
ลุยโอ้ โ
ทีเดียวบอกไว้ก่อน
Oh my God.
ห
เลยมีตัวอะไรจะโหดกว่านี้อีกไหมฮะแกนี่เอามันหน่อยดิ
ได้เลยได้เลยนี่เดี๋ยวดูรับรองนะตัวนี้ต้องโหดกว่าแน่นี
เร็ว
โหตัว
โอ้ตัว
่
พ่อเลยเหรอ
ลูก ตัวใหญ่มากเลยเจ้าต่อตอร์ปิโด
ใช่
ฉันสู้กันเลย3 2 1สู้กันเลย
โอ
อ้าว
้ เตะเตะนี่ไงเตะ
นี่เด็กเตะเตะ
เท้ายักษ์โอ้
เตะนี่เตะยางปิวบอกไว้ก่อนเลยกลิ่นเท้าไม่ใช่เรื่องตลกดูนี่แค่เล็บเท้าให้นี่ดูเล็บเท้านี่เขาเรียกอะไรเนี่ย
แล้วแกจะไปอยู่ซอกมันทำไม
มีอีกเป้ามีอีกเป้าแกนี่
นี่ มันแกมันเป็นลูกกับลูกแล้วเพ่อมันมาทำลายลูกเขาเนี่ยพ่อฝั่งเจ้ากบมันต้องมาแล้วเดี๋ยวแกคอยดูเดี๋ยวดูเลยนี
มีพ่อลูกกันด้วย
ไหนไหน
่
เจ้าต่อตอร์ปิโด
นี่ไงพ่อลูกมาแล้ว
ตัวพ่อเห็นไหมดูแขน
นี่พ่อลูกมาแล้ว
กล้ามแขนมาเยอะเลยมาลุยกันเลยต
มา
อุ้ยเอาแล้วลงไปข้างล่างแล้ว
ู้
เอาเริ่มต่อยกันนอกเวทีแล้วใครชนะใครชนะโอ้
นั่นไง กระเด็นไปเลยเฮ้ยตัวที่แล้วมันพุ่งชนใช่ไหมอันเนี้ยต่อยแบบหนักมาก
ใช่ใช่ใช่กบเล่นกล้ามบอกไว้ก่อนเลยกบยางล้อ
ก็คือมันแก้แค้นให้ลูกเมื่อกี้
หมีก็เป็นลูกกบอีกทีหนึ่งนี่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 คลอดออกมาจากท้องกบ
แกเป็น นี่
นี่กบหมีนี่นี่ยัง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 พ่อครับพ่อครับ
แกเป็นส่วนหนึ่งของยางรถยนต์เหรอ
ใช่ฉันอ่ะเป็นส่วนหนึ่งของยางรถยนต์ชื่อมิชหมี
มิชบี เอาละครับตอนนี้เราเจอผู้ท้าชิงคนใหม่นะครับนั่นก็คือคาปูชิโนอาซาซิโนนี
เอ๊ะ
่ เป็นนินจา
ดูตัวนี้มีอะไรบ้างเนี่ยมีดาบอ๋อเป็นนินจาโคโนฮะด้วยดูดิโคโนฮะด้วยนะ
ใช่
เจ้าต่อตอร์ปิโด
ใช่เพราะว่าดูข้างบนเห็นไหมหน้าผากตรงนี้
นี่เป็นอะไรอ่ะจูนินโจนินปานินเนี่ยกาแฟนิน
ปาดิน
ปลาเผาเลย
ฮะ ปลาเผาแกนี่แหละเผาพร้อมปลาไปเลยอ่ะ
นี่ แล้วก็นี่เจอแชมป์นี่แชมป์
เอา
นี่แชมป์ไอ้หมี
กบนะครับ
โอเมก้า
ชลินบอกไว้ก่อนเลยยาง
บีชลิ
แอมบาลาดู
รถยนต์
เดี๋ยวเรามาดูพลังกัน
ยางรถยนต์ที่คนชอบกวน
ว่าจะพลังคนไหนโหดกว่าพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปเลย
ไป โอ้โห
ว้าวโอ้โหจืบโอ้ยจืบโอ้
นี่แน่ตี
โหหมุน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 โอ้
โอ้โห โอ้โหมีฟันดาบด้วยผู้ชนะก็คือคาปูชิโน่แฟปูชิโน่เย
ไม่ใช่
้
คาปูชิโน่อาซาซิโน
ไอชาชิโน
นั่นแหละคาปูชิโน่แฟปูชิโน่
เข้ารอบต่อไปนะครับเอาละครับโอ้โหเรื่องใหญ่แล้วกาแฟเจอกับกาแฟนะครับนี
เอาระหว่างกาแฟร้อนกับกาแฟร้อนเอามันก็ร้อนเหมือนกันนี่เจ้าต่อตอร์ปิโด
่ นี่ถ้าเป็นฉันนะฉันไม่กาแฟแล้วฉันเป็นกาแฟน
ใช่ไหม แกกาฝากเชื่อฉันตาก็ปูดอย่างเงี้ย กาฝากแน่นอนใช่ไหมคุณยายเนาะ
กาฝากทัวร์เลย
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดการกินกาแฟเยอะก็ไม่ได้ดีมากนะดูฟันคุณยายเนี่ยกินกาแฟจน
นี่
เอา
ฟันเหลืองหมดแล้วเนี่ยดู
นี่
ข้างหินปูนเนี่ยอะไร
ว่าฉัน โอ้โห
ว่าแต่นะนี่มันชื่ออะไรเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวเนี้ย
แฟปูชิโน่คาปูชิโน่อาราปาต้า
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่มันชื่อคาปูชิน่าบาเลริน่าอย่าเนี่ย
เห็นวะ
เอาไม่รู้แล้วตัวนี้ชื่ออะไรอะตัวเนี้ยเนี่ย
นั่นเวนดี้
ไอตัวเนี้ยเนี่ย หันไปตรงนู้นดิเบนดี้หันมองกล้องดิเรื่องจริงเลย เนี่ยตัวเนี้ย
เอาเต้นอีกเอา
นั่นยังเต้นโชว์อีก
เข้าไป
รอมาสู้กันดีกว่า <laughs> ว่า
มาสู้กันเลยดีกว่าไป3 2 1 action ตีกันเลย
ไป ว้าว
นี่
โอ้ยพุ่งไปแล้ว
วิวเป็นไงเป็นไงนี่มันล่องหนอยู่แต่มันหลบ
มันหลบมันหลบมันหลบมันเขินไงเขินเฮ้ยนี่ไงบุญออกมา
มันเกิดมาได้ไงสู้กันอีกรอบนึงนี่เลยโอ้โหเป็น assassin อย่าบอกนะว่า
อุ้ยไปแล้ว
assassin ชนะนินจาภาษา อะไรชนะผู้หญิงเนี่ยฮะ
แล้วขี้โกงอ่ะมุดดินด้วยอ่ะถ้าจะ OP ขนาดนี้ไปเจอตัวต่อไปดีกว่าน่าจะแพ้แน่นอนโอ้นี่มันจระเข้เครื่องบินนี่นา
ตัวนี้ก็คือ Bombardier Crocodilo
โอ
เอ๊ะตัวอะไรจระเข้เครื่องบิน
้ ใช่ถือระเบิดด้วยรับรองกาแฟนั่นกลายเป็นเมล็ดแน่นอนมาเรามาดูกันว่าเจ้าตัวนี้จะระเบิดไหมไปเลย
ไอ้นี่เด้ซามูไรเหรอโอ้โหดูมันบินหนีโอ้
โอ้ โอ้โห โอ้บินตูมโอ้ยอลังการ
โห โอ้
เดี๋
อลังการมาก
ยวใครตูมเมื่อกี้ก็คือบินระเบิดตัวเองตาย
ไอ้บินระเบิดตัวเองตายเอ๊ะคาปูชิโน่แฟปูชิโน่มันเป็นอะไร
โว้
เอ๊ะ
สู้กับหัวส้มเนี่ยนะ
ไอ้หัวส้วมบอกไว้ก่อนเลยสู้กับ
ใช่
ส้ม
ส้วมอันนี้เขาเรียกว่าส้วมไม่ใช่ส้มส้วม
เดี๋ยวแกดูยังไงเป็นส้วมมันไม่ใช่สกีบิดี้นะนี่มันส้มชัดๆเลย
ก็นี่ มันสีส้วมชัดๆเลยเนี่ย
แล้วใส่รองเท้าแบบโอ้โหแพงมากรองเท้าไนกี้
นี่ ไนกี้รุ่นอะไรถ้าใครรู้ว่ารุ่นนี้นะชื่อรุ่นอะไรคอมเมนต์หน่อยดิมีจะได้ไปซื้อตาม
โอ้โหหมีจะใส่
รองเท้าสวย
มาดูนะครับว่าส้มกล้ามโตอย่างนี้จะเอาเจ้าคาปูชิโน่แอสซาซิโนอยู่ไหมลองดูวะ
ลองดูตามไปเลยนี่แน่โอ้โหโอ้โหฟันส้ม
เออ เฮ้ยโอ้โห กระเด็นเลย
พี่ครับพี่แพ้บ้างก็ได้นะครับกลัวพวกผมจะได้เอาคนอื่นมาสู้ครับพี่ไม่ต้องจริงจังอะไรขนาดนั้นก็ได้
เอ้ยแต่ว่า
จริงจังเกมมิ่งจริงๆอะไรเหรอเจ้าต่อตอร์ปิโด
คนอาจจะชอบก็ได้นะน้องๆอาจจะชอบตัวนี้เปล่า
โอ้แต่ว่ามันสู้มาหลายตัวนะเนี่ย 3-4 ตัว 2-3 ตัวมัน
Oh my god.
อ่ะ
ชนะตลอดเลยนะ
แสดงว่าโหดจริง
นี่ แค่นี้
ว่าไงจ๊ะ
ขอตัวโหดๆเลยเอาแบบโหดๆสู้กับมันเลยมาตัวไหน
อ๋อ
ได้
ไหน
ฉันมีตัวมานำเสนออีกตัวหนึ่งโหดๆเลยใช่ไหม
โอ
โอ้
้
นี่มันอะไรเนี่ย
ช้างแคคตัสมีชื่อว่าลิลิลิลาลิลา
โอ้
เจ้าต่อ
ฮะ
ตัวอะไรนะชื่ออะไรนะขออีกรอบดิพูดใหม่ดิ
ได้เดี๋ยวฉันพูดเองลาลีลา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 
แกนี่พูดอีกรอบหนึ่งดิ
ลิริลิลาริลา
นี่แล้วก็คือเราสังเกตดิมันมีนาฬิการอบตัวเลยแล้วก็มีต้นกระบองเพชร
อย่าบอกว่ามันหยุดเวลาได้นะ
โอ้ spoil แล้ว spoil แล้วอาจจะหยุดเวลาก็ได
โอ้ อาจจะหยุดเวลาได้ก็ได้นะเนี่ยเดี๋ยวขอลองดูท่าพลังหน่อยสิ
้ มาขอลองดูดิ
มา
มาหน่อยเร็วเร็วเร็ว
ลุยกันเลย
โอ้
เฮ้ยมันหยุดจริงด้วย
โห มันหยุดเวลามันหยุดเวลาไม่ให้โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย มันหยุดเวลาให้มันลอย
โอ้ยอลังการมากโอ้โห หางบินโอ้โห สวยมากเลยดูดิโอ้โห
เฮ้ยมันหยุดเวลาอีกแล้วนี่แกหยุดเวลา
มัน หยุดเวลาอีกแล้วมันหยุดเวลานี่แน่หยุดเวลาหยุดเวลานี่แน่
ตีฟรีตีฟรี
นี่แน่โอ้โห
ว้าว
ช้างด้วยโอ้โห
ไม่น่าเชื่อว่าพี่ช้างจะโหดขนาดนี้ครับโอ้โหเก่งมากในที่สุดเราก็ได้ผู้ค้นคาปูชิโน่เฟปปูชิโน่แล้วโอ้
โอ้โห
มาเฟียไม่กลัวมาเยอะเจ้าต่อตอร์ปิโดดู
โอ้โหทำไมมาเยอะอย่างนี้เนี่ย
มาเยอะหมาหมูมันเนี่ยโอ้โหแต่ดูข่นาดตัวนะขนาดตัวเขาก็ใช่ย่อยเนี่ยดู
ใช โดนทับแบนแน่เลยเจ้าชิปมังพวกนี้เนี่ย
นี่ฉันว่านะมันไม่น่าจะสู้กันนะเราเอาไอ้ตัวเล็กๆไอ้ไหม Tung Tung อ่ะมาสู้กับไอ้นี่ก่อนไหมแล้วพอมาสู้กับตัวนี้เสร็จปุ๊บค่อยท้าชิงไอ้ตัวช้าง
อ๋อ อ๋อได้เพราะมันตัวใหญ่กว่าเสียเปรียบอ่ะ
ใช่แกนี่เสก Tung Tung มาหน่อยชี้เร็วเร็วเสกตุงตุง
อ่ะได้เลย ได้เลยได้เลย
นี่ครับ
นี่
นี่ตัวที่ชนะรอบแรกนะครับเอ้ยว่าแต่ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
Tung Tung ตัวเนี่ย ไป
ตัวนี้ชื่อว่าบอมบิโตแบนดิโต
โอ้ตามนั้นนะครับผมพูดซ้ำไม่ได้ <laughs> ว่า
ผมมิโตคาเปโตอะไรก็ไม่รู้ไปสู้กัน
ลุมเลย เออ โอ้มัน
โอ้โห
ยิงลุมยิงมันลุมยิงโดนตีโดนตี
นี่แน่ Tung Tung หนึ่งคนครับต้องสู้กับ
นี่ตรง
แก๊งมาเฟีย3คนดู
นี่
แก๊งมาเฟีย3คนลุมนี่แน่ถามว่าทำไมไม่มาคนเดียวพอหน้าปกมันมี3ตัวเราก็เลยต้องเอาตามหน้าปก
แก๊งไทย ใช่อุ้ย
เก็บไปแล้ว 1คนเก็บไปแล้ว2คนโอ้โห
เหลือตัวสุดท้าย
Tung Tung นี่โหดมาก
ตัวสุดท้ายยิง
ปาหอกปาหอก
โอ้โห Tung Tung
มาออกมาออก
นี่ขนาด3 ตัวนะเนี่ย
แต่จุกได้แต่จุกได้จุกได้
นี่แน่
ไอตัวนี้โดนหลบแล้วก็ยิง
นี่แน่ นี่โอ้โห
เรียบร้อย
Tung Tung ไม่น่าเชื่อว่ามี3ตัวเอาชนะได้
ไหนดูซิ Tung Tung โหดขนาดนี้มาเจอช้างหน่อยจะเป็นยังไง
สู้กันเลยไป
โดนหยุดเวลาแน่โดนหยุดเวลาแน่
นี่แน่เอ้า Tung Tung โดนหยุดเวลาตุงตุงโอ้โห
โดนหยุดเวลาตีโอ้โห
เหยียบไปที่ฟัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแยกร่างตี
นี่แน่ เอานี่แน่นี่แน่เหยียบไปที่ฟัน
โอ้โหโอ้โห
ยังไงเนี่ย
มันดูดโอ้โห
โอ้
โอ้
พลังคลื่น
โห
ดุมาก
ไฟโอ้โห
แล้วต้องกดอันติโอ้โห
โอ้ อ้าว
อ้าว
เหมือนไม่โดนหยุดเวลาเลยอ่ะ
มันจะโอพีขนาดนี้เหรอเจ้าต่อตอร์ปิโดเวลามันก็ไม่โดนหยุดนะเนี่ยงั้นเจอตัวต่อไปเลยดีกว่าแกนี่เสกอีกตัวหนึ่งแล้ว
ว่าตัวนี้ชื่อว่าลาวากาซานเตโน ซานตอนิตา
ไม่ไหวแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโด
อะไร
กลิ่นเท้าไม่ใช่เรื่องตลกเบนดี้มาพิสูจน์กลิ่นหน่อยแล้ว
ทำไมตัวพวกนี้มันต้องเท้าใหญ่ด้วยอ่ะเห็นว่า
ไม่รู้เหมือนกันน่ะดูดิเบนดี้ชอบ
เบนดี้มันเหม็นหรอกมา
เบนดี้ พอแล้วเบนดี้เสียภาพแล้วออก
ไหนมาดูดิว่า Tung Tung จะเป็นยังไงเจอตัวนี้
ยุยยายลุย
อุ้ยเอาแล้วเว้ย นี่
โอ้โห
ตี อุ้ยเหมือนช้างเลยตัวนี้
พลังแห่งจักรวาลนี่แน่
เอาดิเอาด
พลังกาแล็กซี่
ิ
โอ
อ้าว
อ้าว
้
Tung Tung แพ
แพ้ไป้แล้วไม่โอ้โหดูขนาดตัวก็น่าจะรู้แล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดถ้ามันยังจะชนะอีกก็โอพีแล้วแหละ
นั่นน่ะสิมันมาแก้แค้นแทนช้างแน่เลยเจ้าวัวตัวเนี้ย
แต่เดี๋ยว
หา
แผ่นดินไหวเจ้าต่อตอร์ปิโดแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
เฮ้ย จริงด้วยแผ่นดินไหว
เฮ้ยอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยแผ่นดินไหวไหน
แผ่นดินไหว
เฮ้ย
แผ่นดินไหวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีอะไรมามีอะไรกำลังมา
เจ้าต่อต้องไปดูข้างหลังข้างหลังข้างหลังดิข้าง
ฮะ โห
ข้างหลัง
โอ้โห
ตุ้งพัฒนาร่างออกอาวุธกลายเป็นอะไรเนี่ยดิจิมอนเลยเหรอฮะ
Tung Tung ร่างพัฒนาเหรอเนี่ย
นี่ ไม่ใช่โปเกมอนนะบอกไว้ก่อนเลยมาพัฒนาร่างเนี่ย
เฮ้ยอาจจะโหดกว่าเดิมก็ได้ไม่ไหวแล้วไหนสู้สีตี
เฮ้ย โอ้โห
ตีด้วยกระบอกตีด้วยกระบอกตีไง
เดียว
โอ้ย critical crack ตี critical crack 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 ติดขี้ติดขี้ ป้าบกระบอกไปป้าบ
โอ้โห
ป้าบ
โอ้ยตีแรงจังเลยเนี่ย
ตีกระทืบ ติดขี้ติดขี้
ใครไหว
ป้าบ อุ้ยต่อยต่อย
โอ้ย ใครจะอยู่ใครจะอยู่เนี่ย
ต่อย
ต่อย
นี่ย
ต่อยนี่แน่ นี่แน่ติด้ขี้
โอ
ตอนนี้พลังพลังสูสีอ้าว
ยังไงเนี่ยฮะ
เอา
คุณตุงติด่ขี้แต่ก็ตาย
ไม Tung Tung กลายเป็นตุยตุยไปแล้วโห
ตุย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 
แชมป์ของเราก็คือเจ้าวัวตัวนี้นั่นเอง
ตัวเนี่ยบอกไว้ก่อนเลย
แกนี่แชมป์มันชื่อว่าอะไรนะตัวนี้
โอ้ชื่อก็เรียกยากเหลือเกินลาวากาซาเจโนซาเจนิตา
เพื่อนๆก็ไปพจนานุกรมกันเองนะครับว่าตัวนี้ชื่อ
บอกมาด้านล่างก็ได้ว่าแต่ละตัวชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรอ่ะคอมเมนต์กันมาได้เลยบางทีอาจจะเรียกผิดเรียกถูกก็ได้แต่ก็ตั้งใจที่จะเรียกเขาแหละ
คือ ใครชอบตัวไหนคอมเมนต์กันได้เลยนะครับถ้าตัวไหนมีตัวใหม่ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายจ้า